โอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับจำนวน300 บาทนะครับผมที่ผมได้รับมาล่าสุดจากการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมอยากจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของช่องทางการหาเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็มีรหัสโค้ดอั่งเปานะครับแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจเนี่ยกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับผมไปดาวน์โหลดในส่วนของแอปนี้มาก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Tap Coin นะครับสำหรับใครที่มีในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและก็วิธีการสมัครนะครับอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมได้สอนวิธีการสมัครไว้แล้วนะไปดูให้เรียบร้อยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรากดเปิดแอปเข้าไปในแอปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการรับอั่งเปาฟรีนะครับเพราะว่ามีรหัสโค้ดอั่งเปามาให้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมพอเราเข้ามาในส่วนของหน้าแอปนะครับสำหรับหน้าแอปเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเมนูนะครับทั้งหมด5เมนูนะครับมีหน้าแรกเกมแล้วก็การเชิญเพื่อนกิจกรรมและก็ฉันนะครับวันนี้ก็มารับอั่งเปากันก่อนเลยนะครับก็ให้เรากดมาที่หน้าแรกนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่าโค้ดอั่งเปานะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมด200ซองนะครับผมซึ่งเงินรางวัลเนี่ยจะอยู่ที่100ถึง150 บาทนะครับผมในส่วนของเงินรางวัลเนาะถ้าใครที่มาดูคลิปวิดีโอนี้ไม่ทันนะครับหรือว่ากรอกแล้วก็ได้รับเป็นคะแนนไปเนี่ยก็เก็บสะสมคะแนนไว้นะครับเพราะว่ายอดเงินเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับถ้าเราได้รับเป็นในส่วนของเงินไปแล้วเราก็สามารถถอนได้เลยนะครับผมให้เรากดไปที่โค้ดอั่งเปานะครับกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เรานะครับใส่รหัสโค้ดอั่งเปาตรงนี้นะครับใส่ตามผมได้เลยนะครับผม ตามนี้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับรหัสโค้ดอั่งเปานะครับก็ดูตามที่ผมใส่ในช่องนี้ได้เลยนะครับ F F E E แล้วก็2 3 ตัวเนาะจากนั้นเนี่ยก็กดแลกรับนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็ได้รับเงินอยู่ที่25 บาทนะครับก็กดถอนเงินตอนนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการถอนเงินสำหรับ True Money Wallet นะครับเราสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับผม25 บาทก็กดยืนยันการแลกรับนะครับผมกดเข้าไปตรงนี้เลยนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็ระยะเวลานะครับอยู่ที่ 1-3 วันทำการนะครับก็น่าจะไม่เกิน10 นาทีเนาะจากที่เคยถอนในส่วนของโค้ดอั่งเปาไปนะครับก็กดยืนยันได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของการรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับตัวนี้มีจำนวนจำกัดอยู่ที่200ซองนะครับเงินรางวัลอยู่ที่1 บาทถึง 150 บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่ทันเนี่ยก็จะได้รับเป็นในส่วนของคะแนนไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะเผื่อมีโค้ดอั่งเปามาอีกนะครับผมสำหรับโค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถสร้างเองได้นะครับตรงนี้ต้องรับจากแอดมินเท่านั้นนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาเนาะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมเปิดให้ดูนะครับว่าผมได้รับเงินมาที่300 บาทใช่ไหมครับตอนต้นคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินกันนะครับว่าแอปนี้ได้เงินจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมถอนเงินจากแอปนี้ไปจำนวน300นั่นเองนะครับก็เรากดมาที่ฉันนะครับแล้วก็กดตรงคำว่าถอนเงินตรงนี้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินเนาะการถอนเงินเนี่ยมี2ช่องทาง1 True Money Wallet 2เป็น Mobile Top Up นะครับการถอนเงินก็เป็น True Money Wallet เลยขั้นต่ำตามที่เขากำหนดตรงนี้เลยนะครับผมในส่วนของรายการการถอนเงินนะครับวิธีการดูประวัติการถอนเงินดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ถอนไปครั้งล่าสุดนะครับผมเมื่อวันที่5เดือน8นะครับเวลาก็ 18:54 น.นะครับจำนวน300 บาทตรงนี้นะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วตามที่ผมเปิดให้ดูตอนต้นคลิปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นรายการ25 บาทนะครับในส่วนของรหัสโค้ดอั่งเปาที่เราได้ทำการถอนไปนั่นเองนะครับก็รอการตรวจสอบอยู่นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการหาเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเนาะสำหรับแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะพอทราบอยู่แล้วนะครับในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับสำหรับคนใหม่นะครับที่ยังไม่เคยเล่นในส่วนของแอปนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรเนาะในส่วนของหน้าแรกนะครับก็จะมีในส่วนของวงล้อแห่งโชคนะครับเล่นเกมและก็โค้ดอั่งเปานะครับตอนนี้นะครับผมมีการแจ้งเตือนนะครับเงินได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วจำนวน25 บาทตรงนี้เลยเนาะนี่เห็นไหมโค้ดอั่งเปานะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับผม25 บาทที่เราได้ถอนไปเมื่อกี้นะครับขอแสดงความยินดีการถอนเงินของคุณสำเร็จแล้วนะครับผมถอนไปยังไม่ถึง10 นาทีเลยเงินเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินนะครับก็กดไปที่วงล้อแห่งโชคเลยกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับผมเราสามารถหมุนวงล้อเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนได้นะครับผมก็กดหมุนได้เลยนะครับกดจับรางวัลฟรีนะครับหมุนได้ทั้งหมด15 ครั้งนะครับกดหมุนไปเลยนะครับได้รับเป็น20 คอยนะครับกดรับทันทีเลยก็เก็บสะสมไปได้นะครับผมวิธีการหมุนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นตัวเดียวกันกับเมนูที่2ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเราอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับในส่วนของหน้าแรกนะครับภารกิจทั้งหมดนะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆเข้ามาเล่นเข้ามาใช้งานเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเก็บสะสมนะครับกดเข้าไปเกมแรกแล้วกันเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นรายละเอียดของภารกิจนะครับสำหรับภารกิจตรงนี้เราจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จก็คือนะครับตรงนี้นะครับผมภารกิจนะครับหัวข้อเนาะเขาจะให้เราเล่นเกมนะครับเก็บระดับเลเวล5 60 100 200 300 400นะครับเราจะต้องเล่นภารกิจตรงนี้เนี่ยให้เสร็จสมบูรณ์นะครับผมถ้าเราเล่นครบแล้วเราจะได้รับในส่วนของคะแนนไป นะครับหากเราพบปัญหานะครับโปรดติดต่อตรงนี้เลยนะครับพนักงานนะครับก็ติดต่อไปได้เนาะเราจะต้องดาวน์โหลดมาก่อนนะครับผมเฉพาะเครื่องที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเท่านั้นนะครับส่วนไหนที่เราเคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถทำภารกิจได้นั่นเองนะครับก็มีค่อนข้างหลายเกมนะเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นการเล่นเกมต่างๆนะครับเพื่อที่จะเก็บคะแนนเพิ่มเติมเนาะในส่วนของเกมตรงนี้เนี่ยควรที่จะดูให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าบางเกมเนี่ยมันเหมือนกับการชวนไปเล่นการพนันด้วยนะครับก็ระวังกันด้วยเนาะควรที่จะดูให้ดีก่อนนะครับผมว่าอันไหนที่ควรเล่นอันไหนที่ไม่ควรเล่นก็ควรที่จะหาข้อมูลด้วยนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการเชิญชวนเพื่อนนะครับผมแนะนำใครก็ได้ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok Instagram นะครับเพื่อจะสร้างรายได้เพิ่มเติมจากการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะครับคุณสามารถแนะนำใครก็ได้ในโลกใบนี้นะครับผมโอเคนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าเชิญทันทีนะครับก็ให้เรากดเชิญตรงนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถคัดลอกลิงก์นะครับคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่จะเอาลิงก์นะครับหรือว่าเนื้อหาของการเชิญเพื่อนเนี่ยไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook กลุ่มงานออนไลน์กลุ่ม True Money Wallet กลุ่มเกมออนไลน์ต่างๆหรือว่าเราจะเอาไปแปะด้านล่างคลิปวิดีโอต่างๆนะครับในส่วนของ YouTube เนาะเราสามารถแปะลงใต้คลิปวิดีโอได้ส่วนใครที่ทำคลิปวิดีโอลงในส่วนของ TikTok เนี่ยก็ให้เขาแอดไลน์มาหาเรานะครับเราก็ส่งให้เขาผ่านไลน์ก็ได้สอนวิธีการใช้งานไปได้หมดเลยนะครับการเชิญเพื่อนนะครับผมก็จะมีกติการางวัลนะครับเงินรางวัลที่เราจะได้รับตามนี้เลยนะครับคนที่จะอ่านรายละเอียดตรงนี้ด้วยจะได้เข้าใจในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะไปเป็นเมนูที่4นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับก็สามารถเช็คอินเพื่อที่จะเก็บคะแนนได้นะครับทำภารกิจต่างๆนะครับผมนี่เลยนะครับภารกิจมีตามนี้นะครับผมแค่นี้เลยนะครับเมนูที่5ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับก็กดเข้าไปที่คำว่าถอนนะครับสำหรับการถอนเงินก็ตามที่ผมได้แจ้งไปนะครับก็มี True Money Wallet นะครับแล้วก็ Mobile Top Up เนาะการถอนเงิน True Money Wallet เนี่ยของผมเนี่ยมันอยู่ที่75 บาทนะครับใช้อยู่ที่ 100,000 คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็150 300 750นะครับซึ่งผมเคยถอนมาทั้งหมดแล้วนะครับทุกรายการนะครับผมก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยนะครับมีคะแนนเท่าไหร่แล้วก็สามารถถอนเก็บไว้ใน True Money Wallet ได้เลยนะครับส่วนคนที่อยากจะทำเงินก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะต่อไปเป็น Mobile Top Up นะครับเป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือเพื่อที่จะใช้ในการเป็นค่าโทรศัพท์นะครับหรือว่าการสมัครอินเทอร์เน็ตก็ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับค่าโทรศัพท์เนี่ยเราสามารถแลกได้ขั้นต่ำอยู่ที่50 บาทนะครับสูงสุดที่500เนาะแลกได้ตามเครือข่ายเลยนะครับด้านล่างตรงนี้เราสามารถเลือกเครือข่ายของซิมมือถือของเราได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ในการอัปเดตของแอป Tap Coin นะครับแล้วก็โค้ดอั่งเปาเนาะใครที่อยากจะรับโค้ดเนี่ยก็ทำตามคลิปที่ผมสอนได้เลยนะครับถ้าใครชอบการหาเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ